สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ชมนะครับ การจัดส่งนะครับ วิธีการ จัดส่งทางเราก็จะห่อให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มีอยู่ประมาณเนี่ยประมาณ 6-7 ท่านนะครับ มีจังหวัดอะไรมั่ง
นครปฐม
มีนครปฐมนะ
จังหวัดแพร่
มีจังหวัดแพร่ด้วยนะครับ มีนครปฐมจังหวัดแพร่ ขอนแก่น
ปทุม
ปทุม
แล้วก็กรุงเทพสองเจ้า
แล้วมีกรุงเทพอีก2เจ้านะครับ คือ จะช้าหรือจะไว คือต้องขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าด้วยนะ เวลา สั่งสินค้านะครับ เวลาสั่ง สินค้าปุ๊บคุณลูกค้าต้องบอกนะครับ บอกว่าต้องการความหนาเท่าไหร่นะครับ ความกว้างเท่าไหร่นะครับ ความยาวเท่าไหร่ ที่สำคัญคือค่าขนส่งคือคุณลูกค้าต้องบอกอำเภอและจังหวัดด้วย ทางทีมงานแอดมินเขาจะได้ คิดคำนวณให้เลยนะครับ พอคิดคำนวณเสร็จปุ๊บคราวนี้คุณลูกค้าจะ ชำระ แบบไหนนะครับ ทางแอดมินก็จะคุยกับคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ ทางเราก็จะจัดส่งเข้าไปที่ รายการผลิตนะครับ แล้วก็ใช้เวลาทำอยู่ประมาณ 5-7 วันนะครับ แต่บางครั้งก็อาจจะไม่ถึงนะ ก็จะไวหน่อย คราวนี้จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้า ตกลงไวตกลงช้านะครับ ถ้าตกลงไวปุ๊บทางเราก็ ส่ง ใบสั่งงานเข้าไปให้ในรายการผลิตเลยนะครับ ถ้าบังเอิญช่วงนั้นเป็นขนาดที่เท่ากันพอดี นะครับ ชิ้นงานของคุณลูกค้าก็จะได้ไวนะครับ โอเคนะครับ คุณลูกค้าวันนี้ก็ พามาชมนะครับ ว่าเราจัดส่งแบบนี้ห่อกระดาษแบบนี้นะครับ จัดส่งโดยช่วงนี้ก็จัดส่งโดยบริษัทเอกชนนะครับ ตอนนี้เราใช้อยู่เป็น ทั้งนิ่มเอ็กซ์เพรสนะครับ ทั้งBusiness Idea นะครับ ที่นี่บริษัทแสงประไพจำกัดนะครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายไม้สักแปรรูปนะครับ ไม้สักประสานและไม้สักโครงจ้อยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0817019172 อย่าลืมนะครับ จะช้าหรือจะเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้านะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ยินดีรับใช้ครับผม สวัสดีครับ